สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาชมไอเดียนะครับ ผมในการยกเสาเถียงนะครับ เป็นการตั้ง ตั้งเสานะครับ แบบ แบบเสาเสาไม้นะครับ เสาไม้เพื่อไม่ให้ปลวกกินนะครับ ผมวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นการเทตอหม้อขึ้นมานะครับ แล้วก็ฝังเหล็กนะครับ ผม ฝังเหล็กแบบนี้นะครับ ฝังเหล็กประมาณห้าหุ่นนะครับ ขึ้นมาประมาณสิบเซนหรือสิบห้าเซนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็น ตัว ยึดยึดเสาไม่ให้ขยับนะครับ แล้วก็ เสาไม้นะครับ ก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเข้าไปนะครับ เจาะรูตรง กลางเสานะครับ เพื่อจะใช้ ตั้งนะครับ จะทำทั้งสี่เสา วิธีการนี้ก็จะป้องกันปลวกนะครับ ไม่ให้ ปลวกขึ้นง่ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องฝังตัว ตัว เสาไม้นะครับ ก็เป็นไอเดียดีๆนะครับนำไปใช้กันได้นะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะถม ถมไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งตั้งเสานะครับ แล้วตั้งเสาเสร็จก็ จะถ่ายให้ชมอีกนะครับ เถียงนานี่เป็นเถียงนา เฝ้าสวนนะครับ เป็นสวนอินทผลัมนะครับ ปลูกเพิ่มมานะครับ อินทผลัมฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเราได้ปลูก ไว้ประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็กำลังโตนะครับผม ครับเถียงนาก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เถียงนาที่กระท่อมนะครับ
ตะปูวัดไอรุ่น
เป็นไม้ดูนะครับต้นนี้ไม่ดู
ไม้ประดู
<laughs> ไม้ประดู
ไม้กันศาสตร์เพื่อนใหม่ยังบอกภาษาไทย
หลังคาทำเป็นทรงจั่วนะครับ ทรงจั่ว
บ่ไทยแห้งไทยช่วงกลาง ไทยช่วงอยุธยานี่
ครับผมเถียงนาก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มุงหลังคานะครับ หลังคาเป็นหลังคาเหล็กนะครับ ผมแล้วก็ปูพื้นนะครับ ปูพื้นนั่ง ก็ใส่ ใส่แล้วก็ปูพอประมาณนะครับ ให้พอได้นอนพักนะครับ ด้านล่างก็เป็นเหลือขยะนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับ ผมก็ ตั้ง ปูนเลยนะครับ เป็นเถียงนาน้อยนะครับ ผม ไว้เฝ้าสวนนะครับ <laughs> ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็พอดูได้นะครับ สวยงามอยู่นะครับ พอดูได้พอได้พักนะครับ ผม เฝ้าสวนครับต้นอินทผลัมก็เริ่ม เริ่มสวยแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนะครับ ผมพามาชมนะครับ การตั้งเสาเถียงนะครับ ผมแบบ แบบยังไงนะครับ ตั้งเสาเถียงยังไงไม่ให้ปลวกขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นไอเดียที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ